สวัสดีครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ต้องพามารีวิวนะครับรถแมคโครครับเป็นแมคโคร แบบดูดแม่เหล็กนะครับนี่ตัวนี้นะครับ เป็นรถเก่านอกนะครับนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ สภาพก็สวยๆครับพร้อมใช้งานนะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ร้านนะครับไทยทรงพลพระราม2สมุทรสงครามนะครับ สนใจก็ลองมาดูมาชมกันได้นะครับ เป็นแมคโครรุ่น 8 นะครับ เป็นรุ่น 8 PC 130 นะครับ ของ KOMATSU มาพร้อมระบบแม่เหล็กนะครับนี่ตัวเจนนะครับ เขาบอกว่าห้ามเอาน้ำฉีดนะครับ เดี๋ยวมันจะช็อตนะครับ มาดูเนื้อตัวกันเลยครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 8 นะครับ สภาพก็สวยๆเดิมๆนะครับ เป็นรถเก่านอกนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ แมคโครนี่ก็ดูช่วงล่างก่อนนะครับนี่ช่วงล่างสภาพก็ แทบจะ 100% นะครับ นี่ดูเฟรมนะครับเนื้อเฟรมสติกเกอร์ยังอยู่เลยนะ อันนี้ ไม่ได้รั่วครับเป็นน้ำแอร์ครับตัวระบายน้ำแอร์นะครับ ช่วงล่างก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับ ก็เดิมก็เคยมีเกียร์ยางนะครับก็ คงจะสึกไปแต่ว่าใบแท็กเดิมก็ยังเต็มๆอยู่นะครับ นี่ดูสติกเกอร์ครับยังอยู่ครบเลย โอ้ช่วงล่างเดินน้อยครับสวยๆกันเลย ดูบั้นท้ายหน่อย ก็มีขูดขีดถลอกบ้างนิดหน่อยนะครับก็ เป็นมือสองเนาะใช้งานแล้ว นี่มีกล้องหลังด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเปิดฝาด้านซ้ายกันนะฮะ สนิมมีบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ถือว่ายัง สภาพยังโอเคนะครับก็พร้อมใช้นะครับ เครื่องปั๊มดีอยู่นะครับ มีถลอกมีขูดขีดบ้างนะครับ เนี่ยตัวพี่ๆตัวใหญ่ก็มีนะครับผม ดูเครื่องยนต์อีกฝั่งนะครับเฮ้ยตัวนี้เป็นปั๊มไฮดรอลิกนะครับตัวทีครับ โอเคครับนี่สภาพแห้งๆครับสวยๆเลย ตัวนี้ก็คือเป็นตัว ปั่นกระแสทำกระแสตัวดูดแม่เหล็กนะครับตัวนู้นนะ ดูด้านบนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ แอร์ control นะครับ สภาพสวยเดิมๆครับเป็นรถเก่านอกนะครับ ก็สนใจลองมาดูมาชมกันได้ครับมีตัวเล็กตัวใหญ่มีนะครับผม โอ้เครื่องแน่นสวยงามครับ ด้านบนนะครับมีกาดนะครับ ตัวนี้ แข็งแรงมากนะครับสภาพมาสวยเลย ตัวเจนนะครับตัวเจนเนี่ย ทางญี่ปุ่นนะครับติดตั้งมาครับเดินลายสายไฟนะครับ นี่เดินไปที่ปลายบูมเลย นะครับ นี่ครับชุดลายสายไฟนะครับ เดินเรียบร้อยนะครับนี่ ก็ระวังไฟดูดนะครับ นี่ดูชุดหัวแม่เหล็กนะครับก็ สวยงามครับ เนื้อค่อนข้างหนาครับ นี่นะครับ โอเคครับ แม่เหล็กก็ ขนาด90เซนนะครับผม เดี๋ยวไปดูภายในหัวเก๋งกันนะครับ ตัวนี้นะครับมีตัวกันกระจกด้านหน้าด้วยนะครับ กันหินกันวัสดุกระเด็นใส่นะครับ ป๊าบเปิดเข้ามาโอ้โหแอร์เย็นฉ่ำนะครับ ก็สภาพสวยครับด้านในนะ เป็นจอสีนะครับมีกล้องหลังด้วย โอ้ตัวนี้ได้บังแดดมาครับด้านบนก็มีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราทดสอบระบบนะครับเบื้องต้นกันนะครับ safety ใช้ได้ครบเลยนะครับผม โอเคครับ ยกบูมครับผม โอ้แน่นปึ๊กเลย ถือว่าสวยครับ เดี๋ยวเราลองทดสอบระบบดูดกันสักหน่อยนะครับผม โอเคครับแคบนิดนึงนะแต่ว่าตัวเล็กเนี่ย สบายๆกันเลยนะครับ โอเคครับเรามีเศษเหล็กนะครับ ปึ๊บ นี่โอเคครับโหแรงดี ใช้ได้เลยครับก็เป็นเก่านอกที่ถือว่าสภาพสวยนะครับก็ ใช้งานลงเหล็กลงรีไซเคิลนะครับสำหรับการดูดเหล็กต่างๆนะครับ ก็ใช้งานได้เลย ตัวนี้นะครับก็ จะเป็นตัวสั่งเปิดระบบนะครับ โอ้แอร์ก็แรงเกินแอร์แรงเหลือเกินโอเคครับเบาสักนิดนึง ตัวแอร์ตัว ระบบนะครับก็เปิดขึ้นอย่างนี้ปุ๊บนี่ ไฟเขียวนะครับพร้อมดูดนะครับผม โอ้อันนี้เป็นแตรนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะเป็นตัวดูดนะครับ กดหนึ่งครั้งปล่อยนะครับสังเกตสัญลักษณ์นะครับไฟสีฟ้านะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราลองดูดนะครับ ใช้งานได้เลยครับเป็นเก่านอกนะครับเป็นเก่านอก โอเคครับ ปุ๊บนี่นะครับ ปุ๊บมาครับแรงนะครับ โอเคครับดูกันใกล้ๆนะครับ อีกครั้งครับ ดูดนะครับ ปุ๊บโอ้แน่นๆเลยครับ ชัดเจนครับแม่เหล็กใช้งานได้นะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ ปล่อยปุ๊บ โอเคครับ กดอีกครั้งหนึ่งดูด แรงนะครับ โอเคครับ มั่นใจครับใช้งานได้เลยนะครับ เป็นเก่านอกที่โอเคสมบูรณ์อยู่นะครับ นี่หน้าจอเดี๋ยวดูกล้องนะครับ มีไหม นี่กล้องหลัง โอเคใช้ได้นะครับ กล้องหลังใช้งานได้เลย ติดระบบครับ โอเค ภายในก็สวยดีนะครับ เบาะสวยนะครับ แห้งๆเดิมๆเลยครับ ก็ยังไงสนใจรถแม่เหล็กนะครับ ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ เป็นเก่านอกนำเข้าญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ โอเคครับกด safety ก็จะไม่ทำงานนะครับ นี่ โดยรวมสวยครบครันครับตัวนี้ก็แนะนำเลย ที่แคบๆก็ใช้ดีนะครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ต้อมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ